สวัสดีครับ อ้าว เริ่มแม็กก่อนเลยเหรอเนี่ย อ้าว คนตายเฉย เฮ้ย ไปได้ไงนะ <laughs> เดี๋ยวหาอะไรขึ้นสูงๆกัน อ้าว ไม่รู้มันทุกด้วยปะโถขึ้น เขาขึ้นก่อน ของลืมแนะนำเลยครับผม นายเอต้น หรือในชื่อในช่องผมจินไร prime studio ตอนแรกผมคงจะทำคลิป Transformer นะครับ แต่ว่า พอดีว่าผมรู้สึกว่าจะเล่น Roblox สักครั้งไม่ได้เล่นมานานแล้ว พอดีชอบ ก็เลยอยากเล่นครับ ซึ่ง map ที่ผมเล่นคือ map เอาชีวิตรอดอ้าวอะไรวะ อ้าวแผ่นดินไหวหายเดี๋ยวตก ตาย ปัดโธ เดี๋ยวใหม่ เฮ้ยคุณผู้หญิงจะขึ้นหัวผมทำไมเนี่ยเลือดหัวเยอะมากเลย ขอโทษทีขอโทษทีที่บอกนะอ้าว เป้าหมายเขา โอ้โห แต่ขนาดนี้เดียวไม่น่ามีใครรอดนะครับเดี๋ยวบักก่อน ไม่เพื่อน อ้าว เกิด อีกแล้ว เมื่อกี่นี้ ว่าไงเพื่อน เอ๊ะแตงกวาตังก็เอาเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้หญิง อ้าวตกใส่ รอดกี่คนวะ6 คน ขอคานี่เป็นยาดาวอากาศนะ ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะเดี๋ยวขอไปดูกัน ผมลืมบอกนี่ถ้าเรากระโดดจากตรงนี้ไปนิดนึงนะเลือดก็ตกแล้ว นั่นไอคนนั้น เดี๋ยวขอเตียงวิ่งก่อน แม็กหน้า วอ <laughs> เดี๋ยว นี่รถตรงนี้เลย เดี๋ยวผมหาให้ผม เดี๋ยวกระโดดโชว์เพื่อนดูเฮ้เพื่อนกูอยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะมีคนมาอยู่นี่ ไม่เย็น เอาเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้หญิงไม่ได้ครับ ไม่ต้องยกกระจานแหละเดี๋ยว ก็ได้ ผมน่าใส่เพลง intro ไปด้วยนะเดี๋ยวค่อยโน้ตค่อยทำก่อน ตอนนี้เป็นด่านอะไรวะ เฮ้อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เพื่อนมึงเห็นกูไหมเนี่ยฮัลโหล วาย อยู่ไหนเหรอ ท้าทาย โอ้ภูเขากูไม่น่าเลย แล้วภูเขาไฟอยู่ไหนวะเอาอยู่นี่ เพื่อนไปอยู่ตรงนู้นแล้ว เพื่อนรอด้วย โอ้เจ็บ เพื่อนมาเลย โอ้ยเดี๋ยวตัวนี้กัน อย่ารู้ที่ว่าในบอร์ดจะเป็นไงวะเดี๋ยวขอซื้อก่อนเดี๋ยว เฮ้ย เหลืองไก่มีแต่กูยังรอด เพื่อนรอดไหม กูก็ไม่รู้จะรอดป่ะ เดี๋ยวค่อยลองดู เดี๋ยว หนักเลย ปะโท ปะโทไอ้สัส